โอเค เริ่มกันอย่างนี้เนาะสวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Perishment นะครับ เกมนี้มันเด้งขึ้นมาใน Itch.io นะครับผมเลยเผลอจิ้มเข้าไปอ่านรายละเอียดนะครับ แล้วก็ดันน่าสนใจขึ้นมาด้วยนะครับ เขาพูดว่าเป็นเกมแนว ทู ดี Horror ไหมไม่แน่ใจนะครับ ออกแนวเป็น Point&click นะครับ ที่จะมี Inspire นะครับ หรือบรรยากาศใกล้เคียงกับอ่า Resident Evil หรือไม่ก็ Silent Hill นะครับ แต่ภาพที่เห็นเหมือนมันไม่ได้ยิงซอมบี้อ่ะมันยิงกับผีหรือสัตว์ประหลาดมากกว่า อันนี้คือไปเจอมาครับ แล้วก็ลองดูยังเป็น demo จ๋าๆเลยครับ เกมน่าจะแบบใหม่จัดนะครับ เลยยังไม่รู้ว่าสมบูรณ์แค่ไหน เอามีให้อ่านด้วยเหรอ ไม่ได้เตรียมตัว โอเค นี่กี่โมงแล้วเนี่ย อืม น่าจะเลยเที่ยงคืนมานิดนึงละมั้ง โอเค คอแห้งจังเลยหลับไม่ได้เลยอะ่ะ เอ่อ ควรจะไปดื่มน้ำดีกว่า ก็ถือว่ามี setting ที่เปิดมาน่าสนใจดีนะครับ ซ้ายขวาในการนี่กด E หรือว่าเมาส์ในการ interact โอเค ไม่มีอะไรมีประโยชน์ในนี้เลย ลงไปกินน้ำนะครับ โอเค อันนี้น่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าตรงนี้ละมั้ง งั้นต่อไปน่าจะเป็นสวิตช์ไฟ มีท่อด้านล่างด้วยนะครับ ถือว่ารายละเอียดก็โอเคอยู่ อันนี้คือไม่รู้เลยมากมายนะครับ คืออ่านมาเมื่อกี้เพิ่งเห็นห้านาทีที่แล้วครับ เอ้ยน่าสนใจว่ะ กูกดอัดเลยแล้วกัน <laughs> อะไรกันเนี่ย สัญญาณฉุกเฉินยังไงเหรอ คืออะไรกันน่ะ เอ๊ะ เป็นข่าวรายงานนะครับผมที่ไม่ได้สับ เหมือนบอกว่าจะเจอผู้คนที่มีพฤติกรรมก้าวร้าว แนะนำให้หลบอยู่ในบ้านกัน หลีกเลี่ยงการพบเจอหรือสัมผัส และสัญญาณก็ขาดหายไป ซอมบี้เหรอ เฮ้ย ผมไม่ได้ตั้งใจว่าจะเปิดมาเจอซอมบี้นะ เออ เหมือนจะเป็น soundbar เล็กๆ อ๋อ ทุกอย่างที่ชี้ไปจะมี detail หมดเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นหนังสือละมั้งครับ ชั้นหนังสือเล็กๆน้อยๆ และภาพมืดจัดๆ เปิดไฟขึ้นมาเป็นแบบนี้เอ้ยแต่ว่าถือว่าโอเคนะครับเนี่ย ทุกอย่างที่เราชี้มันจะสามารถ interact ได้หมดเลย โอเค แก้วชาตรงนี้ แต่หลักๆ คือต้องไปกินน้ำนะครับ ประตูตรงนี้อย่าพึ่งครับ มันไม่ได้บอก ผมเอาเรื่องห้องครัวก่อนละกัน น่าจะเป็นออกไปนอกห้องมั้ง อ่านไปทั่ว <laughs> ไม่รีบอยู่แล้ว ถ้าเกิดจะมีผีเผลอหรือตัวอะไรโผล่มาก็ เราไม่เน้นปะทะครับ เราเน้นสบายๆ ที่ล้างจาน ดื่มน้ำไหม อย่าพึ่งคอยแป๊บนึง ขอกูสำรวจให้เรียบร้อยก่อน โอเค ยังไม่อยากกินขนมเลยตอนนี้ ห้องน้ำเปิดเช็คให้ชัวร์ก่อนนะครับ กินน้ำเดี๋ยวมันจะ trigger event สักอย่างครับ ไว้หลังสุดเลยละกัน ไว้ค่อยอาบน้ำที่หลัง ผ้าเช็ดตัว เข้าห้องน้ำเออเอออะไรไม่จำเป็นทางนั้นป่ะครับ ดื่มน้ำเลยละกันนะ เรียบร้อยครับ กรอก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 อึกอึกอึกนะครับ ตามภาษา นั่นไง trigger จริงด้วยอ้าอะไรกันน่ะ เสียงเหมือนใครสักคนกรีดร้องในอพาร์ตเมนต์ของเรา ฉันควรจะไปเช็คทางเดินดีกว่า ฉันคงจะไม่อาจเมินเฉยต่อเรื่องนี้ได้หรอกใช่ไหม ให้ตายเถอะลิ้นของฉัน ฉันควรจะเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนจัดไปนะครับ โอ้โหแต่ว่าท่าเดินชิลจัดเลย เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย มาเร็วลิลลี่ แต่งตัวให้เร็ว เราชื่อลิลลี่นะครับ ก็ถือว่ารู้ตรงนี้อะแต่งตัว dress up ใช่ อ๋อ มีการถอดตรงนี้ด้วย กด shift ในการวิ่ง อ๋อ ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อวิ่งเร็ว อ๋อ แล้วเรามีปืนปะเนี่ย เช็คดูอีกนิดนึงดีกว่าเผื่อใต้เตียงมันจะพอมีปืนอยู่ ลิ้นชักไม่มีปืนงั้นกูออกไปโดดๆเลยแล้วกัน <laughs> ลุยๆไป เราอยู่ห้องที่สิบเก้าจำเอาไว้นะครับว่าแต่ท่อใต้เท้าเรามีอยู่เพื่ออะไรอ่ะ มีกระเป๋าลากอยู่ทางนี้สังเกตทางห้าตันก่อนดีกว่า กระเป๋าลาก กล่องโอเคที่เต็มไปด้วยขยะ เจอผ้าพันแผล ไม่มีอะไรมันละเอียดขนาดว่าในกระเป๋านี่ชี้เป็นล็อกๆเลยนะครับเนี่ยน่ารักดีแล้วประตูล่ะประตูล็อกกันกูไปห้องที่สิบแปดละกันนะ ประดำประดำประดำ ห้องที่สิบแปดประตูล็อก จะมีอะไรโผล่มาหรือเปล่าโอเคต้นไม้นิดหน่อยกระดานนิดนึงมันก็ใส่ detail มาเยอะดีนะครับแต่บางอันก็ค่อนข้างแบบเป็น unnecessary detail อะ <laughs> ไม่ต้องบอกก็ได้ มีสวิตช์ปิดเปิดโอเค เจอคนตายตรงโน้นกูบังไหมนะไม่บังใช่ไหมเฮ้ย นั่นมันศพนี่ อุ้ยเห็นไกลๆก็รู้เหรอว่าเป็นศพไม่ต้องเช็คเลยเหรอ <laughs> มองก็รู้ว่าศพใช่ไหมทั้งนั้นตามคอนเซปต์เข้าไปใกล้มันต้องฟื้น มีเลือดเต็มไปหมดเลยอ่ะคงจะมีการต่อสู้กันเกิดขึ้น นี่มันเพื่อนบ้านฉันนี่นาเหมือนจะไม่ได้หายใจแล้ว ฉันว่าฉันรู้จักสามีเขานะสามีเขาอยู่ไหนกัน ไฟสวิตช์นี้กดไม่ติดโอ้โหแต่ว่า detail ดีนะเดินเหยียบเลือดแล้วมีจอแจจอแจ๊ด้วย สรุปเป็นซอมบี้เหรอ สามี เลือดอีกแล้ว สามีนอนอยู่ตรงโน้นนะครับเหมือนยังหายใจอยู่นะครับยังขยับอยู่นิดๆดีจ้า hello คุณโอเคหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยได้โปรดนั่นคุณมาที่นี่เพื่อจะ fetch เหรอคำนี้คืออะไรวะ มาพาตัวผมไปใช่ไหมประมาณนี้แล้วกันมั้ง อะไรนะไม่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 ฉันแค่อยากจะให้คุณเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นเท่านั้น คุณเลือดไหลนี่คือผมไม่ได้ต้องการแบบนี้ผมไม่ได้ต้องการเลยแต่ว่าเธอคนนั้นเธอไม่ใช่ตัวของเธอเองเลยผมไม่มีทางเลือกผมเลยโปรดเถอะคุณต้องการความช่วยเหลือโทรศัพท์นำมาใช้การไม่ได้แล้วสัญญาณไม่มีผมคงไม่สามารถงั้นมารับกุญแจนี้ไปซะเป็นกุญแจในการขึ้นลงบันไดผมแทบจะขยับตัวไม่ไหวแล้ว เอ่อ I can leave you here I get you help ผมบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาความช่วยเหลือมาให้แล้วกันได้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 แล้วก็สำหรับภรรยาผมนะเธอต้องการความช่วยเหลือจริงๆสรุปซอมบี้เหรอ <laughs> นี่กูเปิดเกมมากูเล่นเกมซอมบี้เหรอนะเพิ่งรู้เหมือนเขาจะตายไปแล้วฮะต้องรีบแล้วแหละ แต่เสียงเหมือนคุณภรรเมียกำลังฟื้นขึ้นมา แสงพัง อุ้ยภรรเมียตื่นกูไม่มีอาวุธด้วยสิ อ้าวเชี่ยกูวิ่งหนีก็ได้ <laughs> เราจะมาไม่มาเนี่ยประตูปิดได้เปิดได้มีวิธีต่อสู้ไหมอ่ะ I have no weapon มันต้องมีอาวุธสักชิ้นหนึ่งแหละอาหาหาอะไรลิ้นชักแล้วมึงไม่มีปืนติดบ้าเลยเหรอกูไม่กล้าเดินผ่านเดี๋ยวภรรยางับหัว ไม่เอานะเดี๋ยวผีจะงับหัวเอางั้นวิ่งเลยจุกจุก เอ๊ะ ไม่ใช่ซอมบี้เหรอออกแนวแบบ โรคจิตเหรอ นึกถึงเรื่อง Cross เลยอ่ะใช่เปล่าวะใครไม่เคยอ่านเรื่อง Cross แนะนำว่าอย่าไปอ่าน <laughs> อ่าเป็นสักอย่างหนึ่งทำให้คนกลายเป็นคนวิปริตหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ประตูพัง บันไดเข้าทางหนีไฟ ไม่เอาอย่าเพิ่งกลับมาก่อนดีกว่า ลิฟต์เรียกได้ไหม เหมือนลิฟต์จะติดอยู่ที่ชั้นอื่น ไม่สามารถไปได้งั้นลงทางหนีไฟก็ได้ ความช่วยเหลือมักจะอยู่ด้านล่าง แต่ผมคิดว่าผมไปข้างบนดีกว่า go up ใช่ครับ go up ไปข้างบน อ๋อ แต่ว่าเหมือน อาฮะ เหมือนจะเป็นบันไดนะครับ พังครับ ไม่สามารถขึ้นต่อได้ ชั้นห้าเข้าไป เกิดอะไรขึ้นไหมลิฟต์เหมือนจะไปติดอยู่ที่ชั้น ชั้นหกมั้ง โอเค งั้นเรื่อยๆสบายๆนะครับ ไม่รู้ตัวเกมมันจะไปเริ่มตรงไหน แล้วมันจะไปจบยังไงนะครับ แต่ที่แน่ครับ เรารู้ว่ามันมีหนึ่งสิ่งนะครับ ที่เหมือนจะรู้ถึงการมาของเรานะครับ คือผู้หญิงคนนั้น ปัญหาคือห้องที่ยี่สิบสามเข้าได้และโคตรมืดเลย ตายปะเนี่ย มืด มืด มืดมาก มืดมาก หน้าต่างเปิดไว้ เคยมีคนอยู่ที่นี่งั้นเหรอ มีตาสีแดงตัวนั้นด้วย เฮ้ย ทำไมมีเต็มไปหมดเลย มีเต็มหมดเลย อะไรเนี่ย ไฟ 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 สวิตช์ไฟ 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 มองไม่เห็น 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 ไม่มีสวิตช์เลยเหรอ ไม่มีกูออกนะ น่ากลัวจริง แต่เข้าไปใหม่ได้ไหมอ่ะ เหมือนมันไม่ตั้งใจจะทำร้ายเรานะครับ พวกนี้ สรุปแล้วไม่ใช่ไวรัสหรือว่าซอมบี้ มันไม่เป็นอะไรที่แบบคาดเดาได้ง่ายขนาดนั้นแล้วมั้งว่าทำไมทางเดินมันยาวจังวะ ผมเดินมาเยอะนะครับ ยังไม่สุดแล้วสุดละ โอเค แสดงว่าไม่มีอะไรนะครับ ถ้าตาเปิดสุดแล้วผมจะตายหรือเปล่า เสียงอะไรวะ เสียงประตูเหรอ เชี่ยน่ากลัวจัดเลย เฮ้ย บรรยากาศดี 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 ดีกว่าที่คิด ดีกว่าที่คีโอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไล่หาของไปเรื่อยๆ มีไฟฉาย เอ๊ะ เปิดติดกันเหรอ ใครคงจะทิ้งไว้แน่เลย โอเค งั้น pick it up ขึ้นมา มีไฟ โอ้ ระบบว้าย <laughs> นึกว่าระบบแบบเทอร์เรีย อ่า โอ้ เลือด กด F ในการปิดไฟฉาย บอกกูทำไม เปิดดิ โอเค ให้ปิดเพื่ออะไรอ่ะ แสดงว่าต้องมีศัตรูที่มันเขาเรียกว่า trigger กับแสงนะครับ เลยบอกให้ปิด โอเค งั้นไม่เป็นไรครับเฮ้ยแต่นี่มันคุ้นๆเหมือนหนังเรื่อง The Shining ไงเนาะ ใช่ไหมผมก็ไม่เคยดูแต่ว่าเห็นแบบเป็นบางซีนเฉยๆที่ว่าลิฟต์ออกมาแล้วเลือดทะลักอะโอเค น่าประทับใจดีครับ ถือว่าดูดีกว่าที่คิดไว้ดีกว่าที่คิดไว้นะครับ ตอนเปิดเกมไม่ได้คิดเลยเลยนะครับเนี่ย ถือว่าทำออกมาได้ไม่แย่เลย ประตูติด โอเคครับ ถ้างั้นในห้องที่ ยี่สิบสาม นะครับ เมื่อกี้มันไม่มีแสง งั้นถ้าเกิดผมถือไฟฉายเข้าไปล่ะ โอ้ เป็นห้องร้างแน่เลยครับ ถึงว่าไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลย โอเค ถ้างั้นพวกเหล่าตาทั้งหลายไปไหนหมดวะ ประตูห้อง เอ้เมื่อกี้ผมเดินได้ลึกกว่านี้นะ อ๋อ ตายังอยู่ ตายังอยู่ อ๋อ โอเค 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 มันก็ไม่มีอะไรครับ งั้นไปที่ชั้นสี่แล้วกันอะ โอเคครับ ค่อยลงกันไปอีกรอบหนึ่งโกดาว โอเค ตรงนี้มีคราบเลือดเต็มเลยครับ น่าจะมีประเด็นครับในชั้นสาม ตรงนี้เหมือนจะเป็น แผ่นไม้ที่คนน่าจะทิ้งเอาไว้ แต่เก็บไม่ได้ครับ มันเข้าชั้นสามแล้วกัน ประตูติด งั้นก็ถือว่าคิดถูกที่ลงไปที่ขึ้นไปที่ชั้นห้านะครับ อ่าฮะ ต่อไปตรงจุดนี้มีคนวางเฟอร์นิเจอร์ไว้เต็มเลย มันก็ไปต่อ แสดงว่าชั้นนี้มีประเด็นนะครับ หนังสือมากมายลิฟต์กดไม่ติด ต่อไปเราอยู่ตรงนี้ ประตูล็อก คาบกรงเล็บมากมีหนูด้วยหนึ่งตัว โอเค หนูหนึ่งตัวชม ผมว่าหนูตัวต้องเป็น trigger สักอย่างแน่เลยครับ มันต้องตาย ต้องตาย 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 คาดเดาเลยว่าหนูจะตายไหมมันต้องเป็น trigger สักอย่างหนึ่ง ป่ะ เข้าได้เหรอ เฮ้ยทำไมแต่ละห้องมาถึงดีไซน์ต่างกันแล้วทะลุไปได้ด้วยตกไปน่าจะตาย เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่า เราค่อยๆสำรวจกันอย่างสบายใจดีกว่า อาจจะต้องลงทางนี้นะครับ เพื่อไปชั้นล่าง เพราะฉะนั้นอย่าพึ่งครับ เราไปตรงโน้นก่อนแล้วกัน เสียงอะไรวะ โอเค เราต้องลงไปชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อไปหาความช่วยเหลือปานก็ลงไปชั้นหนึ่งกัน ผ่านจุดที่ห้องเป็นพื้นเป็นรู ต้องกด E เหมือนจะเห็นพื้นข้างล่างนะ ถ้ากระโดดลงไปอาจจะไม่สามารถขึ้นมาได้ อ่า ก็น่าจะได้นะครับ ไม่มีปืนแต่ไม่น่ามีปัญหาอะไร ตอนนี้ก็ต้อง เดี๋ยวก่อนนั่นอะไรเนี่ย เสียงเหมือนกับมาจากชั้นบนเนี่ย ใช่ครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่รีบ ถ้ามันจะฆ่าเรามันมาแล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นห้องของเด็กสักคนหนึ่งมีคอมพิวเตอร์ด้วย คอมพิวเตอร์ gaming พี ซี เนี่ย สุดทางไม่มีอะไร ไม่มีผีสางนางไม้หรือตัวอะไรมารัดคอเราถือว่าเป็นอันใช้ได้ครับ ต่อไปห้องน้ำ สำหรับเด็กขี้สงสัยมันต้องสำรวจไปทั่ว ไม่มีเนาะ โอเค งั้นก็ออกไปตรงนี้ โอ้ มีคราบเลือด น่าจะถล่มมาจากโถงชั้นสองละมั้ง โอเค อะไรทำให้มันถล่มลงมาไม่รู้เหมือนกัน มันก็ไปต่อครับ ถ้าไม่มีปืนนี่รู้สึกไม่ค่อยสบายใจจริงๆนะ โอเค เอาตอนลิฟต์อยู่ชั้นตรงนี้นะครับ ถ้าเข้าไปตรงนี้ได้ น่า น่าจะเป็นประตูไปด้านนอกนะครับ จดหมายถึงคนนั้นคนนี้ มันมี detail หมดเลยเว้ย แต่ก็เป็น detail ที่ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ดูจนกว่ามันจะมีอะไรแปลกๆให้ผมสนใจแล้วกันนะ Fake wooden book in the mailbox เหมือนจะได้สักอย่างนะครับผมเป็น wooden book นะครับ เป็นหนังสือ หนังสือที่เป็นไม้เหรอครับ คืออะไรวะ ประตูหน้า เหมือนจะถูกบล็อกเอาไว้ งั้นเดี๋ยวต้องลงไปชั้นล่างนะครับ ลงไปด้วยลิฟต์ก็ได้ แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวผมลงไปด้วยเท้าก่อน ไปดูว่าที่เขาบล็อกทางไว้ เอ๊ะ ไอ้หนูตัวนี้ถ้าทางมันจะสนใจเราวะเนี่ย โอเค บล็อกไว้ อาจจะมีทางที่จะทำให้ไม้นี้หลวมหรือหลุดได้ หนูร้องทำไมวะ ก็ไม่ได้ทำอะไรนี่ โอเค ถ้างั้นคงต้องไปหาค้อนหรืออะไรมางัดนะครับ ดูทรง ถ้างั้นอาจจะต้องใช้ลิฟต์เพื่อลงไปที่ชั้น B สินะ เพราะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชั้น R เคย rooftop หรือเปล่า rooftop นี่จะมีบอสไหมอะขึ้นไป rooftop ก่อนก็ได้ครับ ลองดู อาจจะพอมี item สักอย่างอยู่แล้วมั้งครับ ดูทรง อ้อ ปุ่มไม่ตอบสนองแล้ว <laughs> คุณน่าจะลงไปชั้น B ก่อนคงต้องหาทางอื่นแล้วสินะ ใครจะไปคิดล่ะว่าชั้นนี้อีเวนต์จะ trigger เราก็นึกว่ามันจะพอมีของสักอย่างสองอย่างประตูถูกปิดตายสักอย่างหนึ่งคราวนี้อยู่ที่ว่า ห้องสิบเอ็ด เข้าไม่ได้ ไม่มีปืนแล้วรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเลยเนาะโอ้มีคนตายใช่คุณลุงคนนั้นหรือเปล่าอ่ะ โอเค ถูกขย่ำเกิดอะไรขึ้นกับเขากันนะ คงจะไม่ โอ้ ไม่ใช่เป็นแค่เชื้อโรคหรืออะไรดาดๆแล้วนะครับเล่นกับจิตใจด้วยเหรอหรือว่าห้วงมิติ ประตูห้องที่ trigger ไปมาเรื่อยๆ ประตูที่ล็อกเอาไว้กับสิ่งบางอย่างที่ปลายทาง โอเค ล็อกทุกห้องเลยเว้ย เว้ยเว้ยวิ่ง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  โอ้ย คืออะไรอ่ะ ขอบคุณที่เล่น สิบเก้านาทียี่สิบสาม มีแค่นี้เองเหรอ บังคับตายเหรอ เฮ้ย แป๊บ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 ให้ผมคาใจอ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอวิ่งกลับไปตรงนั้นใหม่อีกอีกรอบนึงใช่เหรอ ฮะ นาฬิกาปลุกเหรอปีปูโอเคผมสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคุณชอบหรือเปล่า เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะดีใจจังที่คุณชอบไงก็แล้วแต่พยายามเอ่อหลบเลี่ยงอะไรก็ตามแต่นะมันอยู่ทุกที่เลย เอ๊ะรอบที่แล้วมันมีหรือเปล่าทำไมผมถึงไม่เห็นน่ะทำไมผมถึงคุยกับนาฬิกาได้อะ เอ่ออะไรนะช่างเถอะอย่างนั้นเหรอแกนี่มันพอเราไม่สนใจนาฬิกามันก็บอกมันก็ไปตายซะให้พวกสัตว์ประหลาดมาจับกินไอ้กลวกเอ้ย ฮะ คืออะไรอ่ะ เฮ้ยไม่ได้สังเกตมาก่อนเลย ทำไมมันถึงเหมือนแสดงว่ามันมันไม่เกี่ยวกับไอ้นี่ครับเราอยู่ในมิติสักอย่างหนึ่งและ bandage คืออะไรอ่ะมีให้ใช้ก็ไม่ได้ใช้ด้วย bandage งั้นผมจะลองลงไปที่ชั้น B ดูนะครับอันนี้ลองดูว่าชั้น B จะยอมไหม เผื่อมันจะมีอาวุธให้ผมได้ใช้ อะไรวะน่ะเศษไม้เก่า ประตูที่ล็อกเอาไว้ โซฟงโซฟามีใครอยู่หรือเปล่า วิกระสุนเก้ามม เฮ้ย อย่างว่ามันอาจจะมีกระสุนให้ผมต่อสู้ก็ได้นะ โซฟา ทีวี สักอย่างหนึ่งประตูที่ล็อกเอาไว้ คิดว่าสามารถงัดให้เปิดได้แสดงว่าไอเทมยังไม่ครบแน่เลยครับ เอ๊ะผมเพิ่งสังเกตเห็นว่า ทำไมตรงพื้นมันถึงมีละอองลอยๆขึ้นมาด้วยวะ มันพยายามไกด์เราขึ้นไปข้างบนหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับ แต่ที่แน่เนี่ยผมลองวิ่งหามาเยอะแยะแล้วนะ ผมไม่เจอปืนเลยนะ หรือว่าตัวเกมนะเวอร์ชันนี้มันมีให้ได้แค่เท่านี้ คือมีแต่วิ่งแล้วก็ตายแต่เท่าที่เห็นบรรยากาศนะครับ เหมือนสีแดงมันอบอวลกว่าครั้งแรกที่ผมเล่นมาถึงนะครับ เหมือนผมอยู่นานเกินไปเหรอครับ แล้วตัวเกมเลยบังคับให้จบอย่างนี้หรือเปล่า มีอะไรแตกต่างไปจากเดิมไหม มีอะไรแตกต่างหรือเปล่า ถ้าผมวิ่งหนีไวพอล่ะ นี่ผมวิ่งก่อนเลย ผมน่าจะถึงลิฟต์ทันนะ ด้วยความเร็วที่วิ่งขนาดเนี้ย น่าจะถึงลิฟต์ทันอยู่นะ เนี่ยเขาตามผมไม่ทันจริงด้วย ถ้าถึงลิฟต์เอาประตูลิฟต์มันล็อก อ๋อ เท่านั้นเองครับ สรุปแล้วไม่มีอะไรเลย <laughs> ก็ จะใช้เขาประทับใจดีไหม ก็ไม่ได้ดีมาก แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแย่นะครับ โดยรวมบรรยากาศดีอะไรเลย แต่ตัวเกมแอบจบห้วนมาหน่อยอะจริงๆ ถ้าเกิดจะทำแบบนี้ผมแนะนำว่าควรมีฉากจบสักสองทางเนาะ พอแบบบังคับตายแล้วมันก็จะแหม่งๆให้เราแบบมีโอกาสถือปืน ให้เป็นถือปืนแล้ววิ่งเข้าไปชาร์จอย่างแล้วฉากตัดเนี่ยผมยังรู้สึกว่าเออ มันคือ ending ที่สอง เรามีอาวุธแล้วพร้อมสู้ ถึงมันจะไม่ได้เห็นฉากแอคชั่นหรือว่ามีแอนิเมชันตอนสู้ก็เถอะ เพราะมันมีอย่างเดียวที่แบบบังคับตายเลย มันก็จะนิดนึงนิดนึงตีนิดหน่อยตีนิดหน่อยไม่เยอะไม่เยอะ แต่โดยรวมก็ถือว่าถ้าบรรยากาศมาได้น่าสนใจกว่าที่คิดนะครับ เทียบกับหลายๆเกมที่แบบ ทู ดี Puzzle อะไรพวกเนี้ย พวกนั้นจะไม่ค่อยน่ากลัว เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็น jump scare ราคาถูกๆ แบบว่าโผล่มาตึ้มแล้วก็หายไป อันนั้นงานดนตรีงาน sound ประกอบงานเสียงเดิน งานไฟกระพริบอะไรพวกเนี้ยถือว่าค่อนข้างจะแปลกๆนะครับผมก็ถือว่าน่ากลัวนิดหน่อยเหมือนกัน แต่ส่วนอย่างอื่นก็ยังอย่างว่าครับยังเป็น Pre Alpha ครับ ศูนย์จุดหนึ่งจุดห้า ครับ คือใหม่มากๆครับ มีให้เล่นขนาดนี้ก็ถือว่าดีมากแล้วครับ และนี่คือ Perishment นะครับผม ใครดูจบมาชอบกันอย่าลืมกดไลค์นะครับ มาสั้นๆนะครับ ไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับวันนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ